วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ณ โรงเรียนชุมชนบ้านสารด่าน เกาะลันตา คณะผู้เข้ารับการพัฒนาจำนวน ยี่สิบ คน เดินทางเข้าศึกษาดูงาน เพื่อเรียนรู้การจัดการศึกษาตามบริบทพื้นที่จริง และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้บริหาร และคณะครูของโรงเรียนชุมชนม่านสารด่าน อำเภอเกาะลันตา ซึ่งเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม นางรัชดาพรฐานเหล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนม่านสารด่าน พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากร และผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอเกาะลันตา กล่าวต้อนรับ โดยมีนางรัชดาพรฐานเหล็ก ได้ให้แนวคิดในการบริหารจัดการ และการขับเคลื่อนโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมให้มีคุณภาพ โดยเฉพาะโรงเรียนชุมชนบ้านสารด่าน เป็นโรงเรียนที่อยู่บนพื้นที่เกาะ การบริหารจัดการที่ยากลำบากกว่าพื้นที่อื่นๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากรชุมชน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนชุมชนม่านสารดาน มีผลงานอันโดดเด่น เป็นที่รับการศึกษาดูงานจากสถานศึกษา คณะผู้บริหารในระดับต่างๆ อย่างต่อเนื่อง
ภาคบ่าย คณะผู้เข้ารับการพัฒนาจำนวน ยี่สิบ คน เดินทางเข้าศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ วิถีชีวิตชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็ง อำเภอเกาะลันตา เพื่อเข้าใจรากวัฒนธรรม ทรัพยากรทางสังคม และวิถีชีวิตที่หลากหลายของชุมชน ซึ่งเป็นฐานสำคัญต่อการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่จริง ในการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ วิถีชีวิตชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็ง ที่ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ชุมชนดั้งเดิมหลากเชื้อชาติ ทั้งจีน มุสลิม และชาวเล มีนายนราธรหงทองเป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยชุมชนแห่งนี้ได้รับรางวัลด้านการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ต่างๆ ซึ่งล่าสุด บ้านทุ่งหยีเพ็ง เป็นหนึ่งในชุมชนที่อยู่ระหว่างการเดินหน้า สู่แหล่งท่องเที่ยวของ Tourism Cares เพื่อตอกย้ำความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับสากลของชุมชนแห่งนี้ และได้เรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนชุมชนโต๊ะบาลิว กิจกรรมครั้งนี้ช่วยเปิดมุมมองผู้เข้ารับการพัฒนาให้เห็นคุณค่าของชุมชน ในฐานะแหล่งเรียนรู้ ช่วยเสริมทักษะการบริหารจัดการศึกษา ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและท้องถิ่น ทั้งเพิ่มสมรรถนะในการออกแบบ การสนับสนุนโรงเรียนเชิงพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อม สู่บทบาทรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างรอบด้าน